สวนฝรั่งกิมจูค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงตัดแต่งกิ่งนะคะกำลังจะปลงไม้นะคะเด้อบ่คันได้มีหน่วยนะคะ ปกติตอนที่บ่ทันได้ตกแต่งกิ่งนะคะ ก็จะออกเอ่อดอกออกผลตลอดนะคะ ได้ขายตลอดนะคะ ก็จะมีแน่นิดหน่อยนะคะ นี่จะให้เบิ่งนะคะ นี่นะคะ นี่ มีแน่นิดหน่อยเพราะว่า อันกิ่งบ่ทันได้หลายนะคะเด้ออ่า มันจะมีอยู่สองฝั่งนะคะสวนของเราจะมีอยู่สองฝั่ง อันนี้คือฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งจะแห้งๆแน่เพราะว่าบ่ทันได้เปิดน้ำใส่เด้อค่ะ ว้ายตัวอะไรอ่ะ นี่เราปลูกอยู่หน้าบ้านของเราเลยนะคะ เราขายโลสามสิบบาทนะคะ ทั้งแจกทั้งแถม